สวัสดีแฟนเพจตั้มพาวเวอร์ครับวันนี้นะครับวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ผมจะ ตัวนี้จะเป็นคลิปนะครับเป็นคลิป วิดีโอนะครับ รีวิวนะครับสินค้าตัว ท็อปของเรานะครับก็เป็นAB 1600นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับนะสังเกตได้ง่ายนะครับ AB 1600ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มขนาดหม้อแปลงให้นะครับนะดูสังเกตดูนะครับ เพิ่มขนาดหม้อแปลงให้นะครับจะเป็นหม้อแปลงลูกใหญ่ นะครับ <coughs> ตัวนี้ลูกค้าจะไปขับ18นะครับ18ข้างละ2นะครับ18โครงหล่อข้างละ2นะครับ ก็จะเป็นสเปคนี้เลยนะครับ ขนาดหม้อแปลงนะครับสังเกตนะใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับ นะครับก็อุปกรณ์ข้างในนะครับก็จะมี ฝั่งละ800นะครับ800นะครับตัวนี้ไม่ใช่ full bridge นะครับ ตัวนี้อัพสเปค เพิ่มหม้อแปลงขึ้นมานะครับ เนาะก็จะเป็นข้างละ800นะครับสองข้างก็จะเป็น 1,600 บาทนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้นะครับโลโก้แล้วก็ไฟ วัตต์นะครับนะส่วนไฟตรงนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับไฟสตาร์ท protect นะครับแล้วก็ ไฟวิ่งนะครับ2 เม็ดนะครับ ขนาดกล่องลึก16นะครับขนาดกล่องลึก16นะสูง 2U นะครับ หน้าตาสวยๆเลยนะครับ ราคาแท่นนี้เราขายที่ 10,500 บาทนะครับ 10,500 บาทนะครับ ถ้าไหนสนใจก็สั่งจองเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้าของเรารับประกันนะครับรับประกันตลอดการใช้งานนะครับ เนี่ยให้ดูหน้าแท่นนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะสำหรับแท่นนี้นะไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เพิ่มสเปคขึ้นมานิดหน่อยนะครับ โอเคครับ